การที่ให้ไปลงพื้นที่ครั้งที่แล้วของร้อยเอกธรรมนัสนั้นในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ไปเพื่ออะไรมีบทบาทแค่ไหนอย่างไรนะครับนายกยืนยันว่า ในตอนนั้นคือการไปหาข้อมูล ไม่ได้เป็นมติครม.เป็นเพียงครม.เนี่ยรับทราบสิ่งที่ประชาชนต้องการซึ่งจะต้องใช้กฎหมายและเวลา เพราะโครงการนี้ ยังไม่ผ่านการทำประชาพิจารณ์นะครับซึ่งท่านก็ยืนยันว่าถ้าหากประชาชนเห็นชอบก็ทำได้ถ้าไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยโครงการก็ต้องยุติ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับประชาชนนะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของนายกรัฐมนตรีในประเด็นนี้กันครับ
เรื่องชนะเนี่ยนะพูดให้เราเข้าใจอีกทีนะคือการที่ลงไปครั้งที่แล้วเนี่ยเขาลงไปเพื่อหาข้อมูลเฉยไม่ได้เป็นมติครม.เข้าใจไหมครม.ก็มีแต่รับทราบนะว่าประชาชนต้องการโน่นต้องการนี่ทั้งสามที่อย่างเราก็อยู่ในกระบวนการว่าอย่างเดียวเท่านั้นเองคือมันจะต้องใช้กฎหมายอะแล้วเวลาต้องใช้เวลาอีกนานพอควรถ้ามันไม่ผ่านประชาพิจารณ์ทุกอย่างมันต้องประชาพิจารณ์หมดนั่นแหละทำประชาพิจารณ์ให้ถูกต้องก็แล้วกันถ้ามันทำได้ประชาชนเห็นชอบก็ทำได้ถ้าทำไม่ได้ก็อยู่อย่างเดิมก็เท่านั้นเอง รัฐบาลก็มีแต่แนวนโยบาย แต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับประชาชนจะทำได้หรือไม่ได้ใครที่จะมีผลประโยชน์ทับซ้อนอยู่ตรงนั้นก็ว่ากันตรงนั้นทำทุกอย่างมันถูกกฎหมาย
ครับนี่ก็ชัดเจนนะครับนายกรัฐมนตรีก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการลงไปหาข้อมูลแล้วคณะรัฐมนตรีก็ ไม่ได้รับทราบแล้วไม่ใช่เป็นการลงนาม เอ็ม โอ ยู นะไม่ใช่เป็นการลงนาม เอ็ม โอ ยู คำว่าลงนาม เอ็ม โอ ยู คือทั้งสองฝ่ายเนี่ย ตกลงร่วมกันที่จะ ทำในเรื่องนั้นเรื่องนี้ เพราะเพราะถ้าไปลง เอ็ม โอ ยู ไปลงนาม เอ็ม โอ ยู เรื่องนี้เนี่ยต้องเอามาเข้าครม.เพื่อขออนุมัติทำ เอ็ม โอ ยู กับชาวบ้านประมาณนี้นะครับ ส่วนประเด็นเรื่องของเอ่อผังเมืองนะครับที่มีก่อนหน้านี้มีการระบุว่ามีการเปลี่ยนผังเมืองจากสีเขียวเป็นสีม่วงนะสีม่วงก็เป็นสีที่ สามารถสร้างโรงงานอุตสาหกรรมได้เนี่ยนายกก็บอกว่า ก็ต้องเป็นเรื่องของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับจะไปแก้เองไม่ได้เรื่องนี้ ต้องกลับไป เริ่มต้นที่สอบต.นะครับหรือศูนย์อำนวยการบริหาร จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อทบทวนให้ถูกต้องตามกฎหมายตามที่ประชาชนต้องการทีนี้สถานะของโครงการนี้ณขณะนี้ เป็นอย่างไรนะครับก็ชัดเจนนะโครงการนี้ยังไม่ได้อนุมัติให้ก่อสร้างหรือให้ เดินหน้าอะไรต้องผ่านกระบวนการประชาพิจารณ์กันก่อนนะครับและจากข่าวก็คือว่า นายกก็จะมอบหมายให้ทางสอบต.ที่ ดูแลที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องนี้นะครับรวมถึงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ